สวัสดีค่ะ
0/1
เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ฮัลโหลสวัสดีค่ะที่เข้าวันนี้นะคะ แล้วก็ให้อยู่ในช่อง FERBERRY you know FERBERRY โอเคนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง FERBERRY ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โอเค เราจะไม่รอช้านะทุกคน เฮ้ย อยู่คนเดียว เฮ้ย รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกแบบ ปกติจะเล่นกับคนอื่นไง แล้วทีเนี้ยพอเรามาเล่นคนเดียวแล้วแบบว่า มันยังไงอะคือมันต้องกันอะคือมันต้องกันทุกอย่าง คือเตียงต้องปลอดภัย คือถ้าเตียงไม่ปลอดภัยเว้ย คือก็แบบว่า นั่นแหละ เยี่ยม ไม่พอ ขอแบบกันแป๊บ เฮ้ย อย่าพึ่งมาขอร้อง ทุกคนคือไอ้ตัวนี้มันบังสีเรา เยี่ยม โอเค เยี่ยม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  โอเคทุกคนก็ต่อไปเราก็กดอะไรวะ เออใช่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 แล้วก็กดอันนี้นะคะ แล้วก็กด จริงดีเหรอ เออจริงดีก็ได้วะตายไม่เป็นไรช่างมัน ไม่ซีเรียส แล้วเราก็จะการเตียงการทำไม shader มันเป็นอย่างนี้วะทุกคน หรือช่างมันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอเค เยี่ยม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  ปุ๊บปุ๊บอะบอกหมอ เฮ้ย เตียงใครแตก ไม่ใช่เตียงเรา โอเค get โอเค เฮ้ย ทุกคนคือเราเล่น Bed War ไม่เป็นเลยเว้ย เพราะว่าแบบ คือมันไม่มีคนมาแบ่งให้เราแล้วเราจะไปตีเตียงใคร Oh my god แย่มาก เนี่ย บอกเพิ่มก่อน ขอไปเติมเพิ่มก่อน โอเค อันแน่ต้องมี โอเค โอ้โอเคค่ะทุกคน ก็รู้สึก shader แบบอันนี้มาก เฮ้ย สีแดง สีแดงมีคนอยู่เหรอ นั่นไงมีเหรอ มีจริงปะทุกคนคือภาพมันแย่มาก shader คือขอไปสีแดงได้ไหมเอะบอกแค่โอ้อย่างโอเคไม่เป็นไร คือเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริงๆแม้แต่นิดเดียว มันไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ มันเป็นแค่ มันเป็นแค่ ถ้าสีแดงมันไม่มีคนมันก็ต้องอันนี้ปะแน่อยู่ไหม ไม่อยู่นะ เออไม่เป็นไรค่อยๆ เออทุกคนมันแหลก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้าเตียงหายอ่ะ เตียงหายเหรอ เอ้า อ๋อไม่เป็นไร <laughs> เราจะออกมาทำไม เดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบนแบบ เขาก็มันมีคนเข้าเนี่ย อันนี้เป็นเพชรใช่ปะเออเพชรเพชรเพชร เออ ปุ๊บปุ๊บ ทุกคนทำไมสี shader เป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยมีคนตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สีน้ำเงินด้วย แบบนะ เคสตรงนี้ปะ เคเคเครเพชร เพชรเพชรเพชร ถ้าสีน้ำเงินเหรอ ถ้าเราต่อใช่ไหม เราต่อด้านหลังแล้วกัน เยี่ยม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  สีน้ำเงินมีคนอยู่ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม โอเคโอเค เฮ้ย เอ๊ะคือมันน่ากลัว นี่นี่ นี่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  เฮ้ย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  เดี๋ยวนะคือน้ำแม่อยู่ตรงนี้ พีบพีบพีบ มันก็จะเห็นเราปะ เออ ใช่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  มันก็จะเห็นเรา ก็แบบเฮ้ยสีอะไรตอบมา ทำไมอยู่นี่อ่ะ ไปสิครับ <laughs> เดี๋ยวนะ คือมันอยู่นี่ อ๋อ เอ๊ะไม่ไป เนี่ยทุกคน คือมันอยู่นี่ เยี่ยม ทำไมเดียวไม่ต้องไลฟ์ไปหรอ ทำไมเดียว เฮ้ย เดี๋ยว นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว อันแน่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเฮ้ย ลงไม่ได้ เราไปทางนี้แทนนะคะ ไปทางนี้แทนนะคะ เพราะว่าไอ้สีไอ้อะไรอะสีน้ำเออ เอามันไม่ได้หรอ คือ เดี๋ยวดูหน้าคนก่อน โอเคโอเคโอเคหน้าแต่ละคนหล่อใช้ได้ หล่อเหลาโคตรหล่อเลยแบบ อ๋อที่แท้แบบว่า ต่อนี่ไง เขาเรียกว่าต่อเลยนะเต็ง เขาเรียกว่าต่ออะไรวะ เดี๋ยว รอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นเหรอ อุ้ยเห็น แป๊บ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาตาย เฮ้ยเอาเห็นเหรอเอาแสดงว่ามันเห็นอะดิ โอเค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 ไม่เป็นไร เอา what ทุกคนเอา เก็บ โอเค โอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาออกให้หน่อยโอเค คือมันแหลกมั้งโอเคเราจะไม่ใช้ shader ในการเล่นเกมอีกแล้ว เยี่ยมเอาไม่ได้อะ โอเค ทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะแค่ตาเดียวก็พอเลิกเล่น ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ